สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพาทำเมนูง่ายๆจานด่วนนะคะ หลนเต้าเจี้ยวค่ะวันนี้ถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งนะวันนี้ป้าส้มไม่มีกุ้งป้าส้มก็ใช้หมูสับนะคะวันนี้ทำหลนเต้าเต้าเจี้ยวหมูสับค่ะ เครื่องปรุงง่ายๆนะคะเครื่องปรุงง่ายๆป้าส้มใช้กะทิสดนะป้าส้มเพิ่งคั้น คั้นกะทินะคะ สอง สองขีดครึ่งค่ะมะพร้าวขูดนะคะ เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวทำหลนมันจะใช้ความเค็มของเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวปั่นละเอียดนะคะหมูสับสองขีดค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีหอมแดงนะคะพริกขี้หนูเขียวแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ ตะไคร้นะคะเอ๊ะวันนี้พูดผิดๆถูกๆนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะโขลกหอมแดงนะคะโขลกหอมแดง แม่ครัวแล้วคะเนี่ยแม่ครัวอะไรเนี่ยแม่ครัวอะไรเนี่ยอตุกอติกอตุกอติกเนี่ยไอ้แม่ครัวอะไรเนี่ยลูกใครเนี่ยลูกป้านุชเหรอ เป็นลูกป้านุชเหรอ พอเราจะโขลกอ่ะโขลกหอมแดงพอบุบๆแล้วใส่หมูลงไปนะคะ ค่ะ ใส่หมูลงไปโขลกใส่แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เราจะโขลกรวมกันนะคะอย่างที่ป้าส้มพูดทุกครั้งค่ะ กับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใช่ค่ะเราจะโขลกเต้าเจี้ยวกับหมูสับกับหอมแดงให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้ความเค็มของเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ ใช้ความเค็มของเต้าเจี้ยว ถ้ามันไม่พอค่อยเติมน้ำปลาหรือก็เกลือก็ได้แต่ว่าตอนขั้นแรกนี่เต้าเจี้ยวค่อนข้างเค็มป้าส้มชิมดูเต้าเจี้ยวแล้วค่อนข้างเค็มนะคะตอนนี้ป้าส้มก็ตั้งกระทะนะคะ จะไม่ให้แตกมันนะคะ ถ้ากะทิสดนี่จะอร่อยเดี๋ยวเอาหมูลงมาเลยค่ะ หมูที่เราโขลกไว้กับ เต้าเจี้ยวกับหอมแดงนะคะ เราจะรีบรวนก่อนถ้าถ้ากะทิมันร้อนเดี๋ยวหมูมันจะแข็งนะคะ เราจะเคี่ยวหมูกับเต้าเจี้ยว หมูรู้สึกว่าเขาสับไม่ละเอียดเลยค่ะ หมูสับไม่ละเอียดเลยอะ ยังเป็นชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ เราจะไม่เคี่ยวไฟแรงนะคะ เคี่ยวให้หมู ผัดให้หมูกับเต้าเจี้ยวกับ กะทิให้เข้ากันนะคะ เขาจะข้นๆ ตอนแรกป้าส้มนึกว่าหมูไม่ละเอียด แต่มันก็ละเอียดแล้วค่ะ ไม่เป็นไร จะได้มี texture นะคะ ซื้อหมูบด ถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่มีกุ้งก็ไม่เป็นไร สูตรใครก็สูตรใครเนาะ กับข้าวไม่เป็นสูตรตายตัวค่ะ ครัวใครครัวมันนะคะ เราทำแบบไหนอร่อยเราก็ทำแบบนั้นละค่ะ ป้าส้มจะไม่ให้แตกมันนะคะ ไม่เอาเยอะนะป้าน้ำ น้ำล้างครกมาใส่ ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครกเนี่ย ฟึบโอเค ไม่ว่าจะทำอะไรป้าส้มจะขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างครกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อน เคี่ยวไปก่อน เราจะไม่ให้มัน ร้อนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงมาเลยค่ะป้า มันจะค่อยๆสุกสุกช้าๆพร้อมๆกันนะคะ หล่นนะคะ ตะไคร้ ง่ายอะค่ะ เมนูนี้กินกับแตงกวา กินกับผักต้ม แล้วก็กินกับหัวปลีนะยิ่งอร่อยนะคะ ป้าส้มชอบใส่หอมแดงเยอะๆ โขลกใส่ด้วย แล้วก็ใส่หอมแดงสดลงไปด้วยนะคะ เราจะไม่เคี่ยวไฟแรงนะคะ เคี่ยวให้หมู ผัดให้หมูกับเต้าเจี้ยวกับ กะทิให้เข้ากันนะคะ เขาจะข้นๆ ตอนแรกป้าส้มนึกว่าหมูไม่ละเอียด แต่มันก็ละเอียดแล้วค่ะ ไม่เป็นไร จะได้มี texture นะคะ ซื้อหมูบด ถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่มีกุ้งก็ไม่เป็นไร สูตรใครก็สูตรใครเนาะ กับข้าวไม่เป็นสูตรตายตัวค่ะ ครัวใครครัวมันนะคะ เราทำแบบไหนอร่อยเราก็ทำแบบนั้นละค่ะ ป้าส้มจะไม่ให้แตกมันนะคะ ไม่เอาเยอะนะป้าน้ำ โอเค น้ำล้างครกมาใส่ ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครกเนี่ย ฟึบโอเค ไม่ว่าจะทำอะไรป้าส้มจะขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างครกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงมาเลย ใส่น้ำตาลลงมาก่อน เคี่ยวไปก่อน เราจะไม่ให้มัน ร้อนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงมาเลยค่ะป้า มันจะค่อยๆสุกๆช้าๆพร้อมๆกันนะคะ หลนนะคะ ตะไคร้ ง่ายอะค่ะ เมนูนี้กินกับแตงกวา กินกับผักต้ม แล้วก็กินกับหัวปลีนะยิ่งอร่อยนะคะ ป้าส้มชอบใส่หอมแดงเยอะๆ โขลกใส่ด้วย แล้วก็ใส่หอมแดงสดลงไปด้วยนะคะ นี่เคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ หอมมาก หอมตะไคร้บางบาง บางสูตรเขาไม่ใส่แต่สูตรของป้าส้มนี่ต้องหอมแดงเยอะๆนะคะ โขลกใส่ด้วยแล้วก็ ใส่เป็นชิ้นลงไปด้วยค่ะ มันจะทำให้อร่อยค่ะ หอมแดงกับกะทิกับเต้าเจี้ยวนี่มันเป็นอะไรที่คู่กันมากๆค่ะเพื่อนๆ เคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขาม เดี๋ยวป้าช่วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะนะคะ ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกนะคะ มันจะออกหวานๆมันๆเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาพริกทีนี้มันจะเสร็จเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกที่เราหั่นไว้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จะสังเกตว่าป้าส้มจะไม่ให้กะทิเขาเดือดมากนะคะกลัวไม่ให้แตกมันนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หลนเต้าเจี้ยวสูตรคุณป้าส้มนะคะ สูตรใครก็สูตรใครสิ ใส่เขียวใส่พริกเขียวพริกแดงลงไป ให้ความสวยงามแล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูป้าส้มจัดจานกันเลย ตอนนี้หลนเต้าเจี้ยวหมูสับของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ ป้าส้มถ้าหลนเต้าเจี้ยวนี่ป้าส้มขอแนะนำว่าให้ใช้กะทิสดจะอร่อยมากนะคะ ถ้าเราอยู่เมืองไทย แต่ถ้ากรณีที่อยู่ต่างประเทศก็ อารมณ์อร่อยได้ค่ะ แต่สำหรับป้าส้มนี่คือ ต้องกะทิสดอย่างเดียวถึงจะอร่อยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆกินกับผักสดนะคะ ถ้ามีหัวปลีปลีกล้วยก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้ป้าส้มมีผักแค่นี้ก็กินเท่าที่มีค่ะเพื่อนๆ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับอร่อยอร่อยค่ะ เมนูจะออกรสชาติหวาน หวานนำเค็มนะคะ หวานเค็มแล้วก็เปรี้ยวตามนิดๆของเปรี้ยวมะขามเปียกนะคะ พูดผิดพูดถูกหิวข้าวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ หลนเต้าเจี้ยว อร่อยอร่อยค่ะ เมนูง่ายๆลองทำดูนะคะ รับรองจะติดใจค่ะ